สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องแอป SKYACTIV กันนะครับ วันนี้ผมเซลแอปครับ
เซลพามี่ค่ะ
ครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ดีเนาะเราอยากจะมารีวิวรถเตรียมตัวส่งมอบของน้องพอมนะครับ ซึ่งจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ก็เป็นรถรุ่นอะไรเอ่ย
Mazda CX-3 ค่ะ รุ่นของเรารุ่นนี้เป็นรุ่น Comfort นะคะ ราคาอยู่ที่ 894,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ก็เป็นสีตัวของเทา Holy Metal Grey นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมรีวิวโดยรวมนะครับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะได้รถ
สีใหม่เลย ใช่ค่ะ
Mazda ไปเที่ยววันสงกรานต์ที่จะเข้ามาแล้วนะครับ เหลือเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ใกล้แล้ว
เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนมีนาแล้ว ใครอยากได้รถขับกลับไปบ้านไปต่างจังหวัดไปหาครอบครัวนะครับ ก็ติดต่อนะครับ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ด้วย www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ หรือโทรติดต่อหาผมแล้วก็น้องพอมได้ที่นะครับ 0813727087 ที่เบอร์เดียวกันนี้ แล้วก็ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันด้านในนะครับ ว่าในห้องส่งมอบนะครับ มีรถ CX-3 รอทุกท่านที่จะให้รีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องพอมกับผมจะพาไปดูครับ สักครู่ครับ
ค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องส่งมอบ ที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์แล้วนะครับ ผมเซลแอปกับเซลพอมก็อยากจะมารีวิว รถรุ่น CX3 นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย
ใช่แล้วค่ะพี่แอฟ
รุ่น Comfort นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ CX3 มาก็อยากให้ดูคลิปนี้นะครับ เราอยากก็จะ present รถคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมกัน แต่ยังไงถ้ามันยังไม่จุใจก็เข้ามาที่โชว์รูมของเรา
โชว์รูมของเราได้เลยเราจะได้อธิบายในตัวรถและก็ในเรื่องของราคาต่างๆว่าคุณลูกค้าค่ะเหมาะสมกับตัวรุ่นไหนแล้วก็การใช้งานเราจะได้แนะนำให้คุณลูกค้าได้ตรงตาม
ครับครับเพราะ ใช่ครับ
ความต้องการของลูกค้าเลย
เพราะว่า CX3 เนี่ยมันเหมาะกับลูกค้าในกลุ่มที่แบบว่า มีครอบครัวเล็กๆนะครับเป็นรถ crossover เล็กๆนะครับที่อยากจะได้รถยกสูงขับรถสบายๆในต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วยนะครับโอ่เคเดี๋ยวน้องพอมพาไปรีวิวด้านหน้าก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เสียการเสียเวลา
ใช่ ใช ค่ะ ได้ ก็เดี๋ยวพอมขอแนะนำก่อนเลยนะคะก็คือรุ่นนี้เป็น
ครับ
CX3 เนาะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะเป็นรุ่น Comfort ทีเนี้ยบางคนค่ะพี่แอฟเขา
ครับ
อยากรู้ว่าไอ้ตัวแล้วตัวกลางล่ะไอ้ตัวกลางตัว Base Plus แต่พี่แอฟ
อือฮึ
มันแตกต่างกับรุ่นท็อปยังไง
มันมีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกก็บอกก่อนเลยว่าของเราเนี่ยรุ่น CX3 เนี่ยมันจะมี3รุ่นย่อยนะครับก็เป็นรุ่น Base นะครับ
สามรุ่นย่อยค่ะ
Base Plus
รุ่นเริ่มต้นเนาะ
แล้วก็รุ่น Comfort นะครับก็ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นรุ่น
ใช่
Comfort ละ
งั้นเดี๋ยวพอมขอเทียบให้เลยว่าตัวรุ่น
ครับผม
Base Plus อะค่ะราคาเขาจะอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะแล้วก็ตัว
ครับ
Comfort ของเรานะคะจะอยู่ที่ 894,000 บาทซึ่งต่างกันอยู่ประมาณ
ครับผม นิดหน่อย
นิดหน่อยประมาณ 70,000 ทีเนี้ยเดี๋ยวพอมจะพามาดูว่า
ใช่ครับ
ตัวที่ราคาที่เขาต่างกันนะคะเขามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาให้ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะเอารุ่นนี้ใช่
ซื้อตัวท็อปมากกว่าใช่ครับครับ
อย่างแรกเลยหนูเดี๋ยวพอมพามาดูด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าของเราตัวนี้นะคะคุณลูกค้า ไฟตัดหมอกให้ค่ะ LED ซึ่งตัว Base Plus ไม่มีเลยและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะของเรามีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วย
เซ็นเซอร์ใช่ครับให้ 4 จุด
4จุดเลยค่ะ
ครับก็ตรงนี้เลย 1 2 3 4 เซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะเข้ากับตัวของ body รถเลยสี
ใช
body รถ่ไม่ได้แบบไม่ได้ไปติดจากข้างนอกมาเพิ่มตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับซึ่งเป็นระบบช่วยความปลอดภัยให้ลูกค้าเวลาจะจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเซ็นเซอร์เขาก็จะแจ้งมาด้านหน้าได้เลยแล้วมาจากในห้องโดยสารด้วยนะครับครับผม
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของตัวด้านหน้าคือกล้อง360องศาค่ะกล้องตัวนี้ค่ะพี่แอฟ
ใช่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ก็คือเราจะมองเห็นนะคะรอบตัวรถเลยค่ะพี่แอฟก็คือเวลาเราเข้า
ใช่ตรงนี้เลยครับ
ปากซอยที่แบบแคบๆพี่แอฟ
ใช่
เราสามารถที่จะดูได้เลยว่า
ใช่
เราเลี้ยวพ้นไหมตัวฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือกล้อง 360 องศา ก็คือกล้องรอบคัน เวลาจะจอดเข้าซองหรือเข้าในที่มุมแคบเนี่ยกล้องอ่ะเขาจะทำงานแจ้งไปในจอหน้าจอของเราในภายในรถนะครับ
ใช่
จะเห็นทั้งมุม top view ซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
รายละเอียดรวมๆเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นมาเหมือนเดิมเลยครับ less is more เนาะก็คือแบบว่า
ใช่
คนที่ขับ Mazda เนี่ยก็ได้คอนเซปต์ของ Mazda ในรุ่นใหม่ๆ ก็คือเรียบหรูนะครับเรียบง่ายได้ขับศิลปะบนท้องถนนนะครับกระจังหน้ามากับนี่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ
Signature Wing นะครับที่ทุกท่านเห็นก็คือ มีอยู่ในทุกรุ่นอยู่แล้วของใน gen ของ Mazda นะครับก็จะเป็นแบบตั้งฉากขึ้นมานะครับขับไปไหนก็คือโดดเด่นรู้เลยว่าเป็นรถ
ใช่
Mazda นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาด้านข้างกันบ้าง ด้านข้าง
ค่ะต่อมาเลยค่ะด้านข้างค่ะพี่แอฟเขาจะมีตัวระบบ iActive Sense ที่เป็นระบบช่วยขับรถอัจฉริยะ
ใช่ครับ
เป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะดีกว่า
ใช่
ซึ่งในตัว Comfort เนี่ยเขาเพิ่มมาให้ในคือ2ระบบด้วยกันอย่างแรกค่ะระบบที่1คือระบบ
ครับ
ABSM
ใช่
คืออะไรคะพี่แอฟระบบนี้
Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ก็คือระบบช่วยเตือนรถเมื่ออยู่ในจุดมุมอับสายตา อย่างเช่นน้องพอม
ขนาดเปลี่ยนเลนใช่
ใช่ น้องพอมขับรถไปอยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนเลนขึ้นมา
ค่ะ
แล้วดันจุดมุมอับสายตาเรามองไม่เห็น
ค่ะพี่แอฟ
บางทีเราอาจจะต้องยกตัวแล้วดูกระจกเฮ้ยมีรถมาหรือเปล่า ระบบนี้จะเป็นระบบเสริมช่วยป้องกันผู้ขับขี่อีกหนึ่งระบบเลย เวลารถเขามาด้านข้างแล้วเรามองไม่เห็นเขาจะมีไฟแล้วก็จะแจ้งเตือนภายในห้องโดยสารด้วย
อืม จ้ะ อื
ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่แล้วก็
ม
รถด้วยนะครับ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุโอเค
เปลี่ยนเลนแบบมั่นใจเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาเข้ามาด้านในกันดีกว่า อันนี้รถของน้องพอมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าบอกเลยว่าก็คือติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ 60 รอบคันเนาะแล้วก็มีนี่ชุดคิ้วกันสาดด้วยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ เป็นของแท้ด้วยนะ
ที่พี่ชอบก็คือตัว scuff plate สวยมากครับเขียน CX3 ตัวนี้เลย
<laughs> สวยมากค่ะ
สวยงามมาก เป็นไง แจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง รอติดตามสักครู่ครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันของในรุ่นของ CX3 ภายในบ้างละ เป็นตัว Comfort นะครับ
ค่ะ
กับน้องพอมนะครับ แล้วก็เซลแอป เข้ามาครั้งแรกที่ เริ่มสัมผัส First Impression ในของอารมณ์น้องพอมเนี่ยเข้ามาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างในห้องโดยสารของเขาห้อง
คือเอาความจริงจากคอมเลยนะก็คือว่าเวลาเข้ามาค่ะพี่แอฟมันมองว่าเฮ้ยทำไมรถเล็กมันดูรถเล็กนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ากว้างแล้วก็แบบปกอะไรว่าอะไรอ่ะ
ครับผม
อ่า
ทัศนวิสัยดี
ใช่ทัศนวิสัยดีค่ะแล้วก็
ใช่ครับผมคือมันเหมือนคล้ายๆ Mazda 2บอกเลยว่าเจ้าตัว
อืม
CX3 เนี่ย เพราะว่ามันMazda 2 เนี่ยเขาก็เป็นรุ่นแบบเป็น gen เริ่มต้นเนาะเป็นที่แบบลูกค้าเลือกใช้งานแบบง่ายๆเลยอันนั้น CX3 เนี่ยราคาเขาจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เครื่องยนต์เขาก็จะเพิ่มมาเป็น 2.0 แล้วก็
อื ม
พอลูกค้าซื้อตรงเนี้ยที่ได้รับก็คือจะเป็นในอารมณ์แบบ
ค่ะ
crossover ละ
ค่ะ
ลูกค้าขับรถแบบว่าทัศนวิสัยดีขึ้นอะไรขึ้น ขนคนได้มากขึ้นด้วยตัวถังกว้างขึ้นด้วยนะครับ
อื
อันนี้โดยรวมแล้วก็คือข้อดีของเขาสำหรับคนที่ชอบรถตัวยกสูงแบบ
ม
มี budget เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ
เหมือนตัวเล็กแต่ว่าเครื่องแรง
ครับผม ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวด้านในกันหน่อย
ได้เลยค่ะ
นะครับ ตัวนี้เบาะเป็นยังไง น้องพอมเข้ามานั่งแล้ว
เบาะปรับไฟฟ้าให้มีที่ด้านหลังด้วยนะคะพี่แอฟตัวนี้
เออ ใช่ไหม Memory Seat ได้นี่
ใช่มี
ใช่ป่ะ
ได้ คนตรงที่เบาะสองตำแหน่งใช่ไหมพี่แอฟ
ใช่ครับ ถูกต้อง พวงมาลัยของเราก็จะเป็น 3 ก้านแบบสปอร์ต multifunction นะครับ
ค่ะ
ตัว Cruise Control อยู่ด้านขวานะครับ
ค่ะ
ซ้ายมือจะเป็นระบบควบคุมตัวของระบบ Entertainment ใช่
เครื่องเล่นเนาะ
วางสายรับสายโทรศัพท์ได้
อืม
เราสามารถต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายด้วย
อื
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย
มค่ะ
จะมีปุ่ม Push Start นะครับ ก็คือกุญแจเราไม่ต้องไขละ เราก็คือเก็บไว้เลย
ค่ะ
กุญแจนี้ก็เป็น gen ใหม่ของ Mazda ด้วยนะครับ ก็คือสามารถพกติดตัวได้เลย
ค่ะ
แล้วก็กด Push Start สามารถขับรถออกไปได้เลยนะครับ ระบบการป้องกันการขโมยก็มีทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ พูดถึงก็คือครบครันเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็รุ่นท็อปนะครับ
ค่ะพี่แอป
ตัวนี้ก็มี Wireless Charger สามารถเอา
ว้า ว
iPhone ของเราหรือโทรศัพท์ที่รองรับตัวชาร์จแบบไร้สายนะครับ สามารถวางไปแล้วก็สามารถชาร์จได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายไร้สายแล้วทั้งหมดเลย Apple CarPlay ทุกอย่างก็ไร้สาย
ค่ะ
ระบบสัมผัสหน้าจอนะครับ ใช้มือได้ด้วยนะครับ สามารถปรับแต่งได้ด้วย แล้วก็นี่เลยอย่างที่บอกกล้อง
อื ม
360 องศานะครับ
ค่ะ
สามารถมีทั้งกล้องหลังกล้องหน้าแล้วก็มุม top view นะครับ จะอยู่
ค่ะ
โชว์ภายในจอนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์ที่แบบปรับ
ค่ะ
auto ได้นะครับ
โอ
สามารถปรับได้เลย
้
แล้วก็มีองศาปรับร้อนเย็นอยู่ด้านซ้ายนะครับ
ค่ะ
ปรับแอร์
ค่ะ
ทางออกแอร์ครับ1 2 3 อยู่ที่ทางด้าน เท้าหรือตัวของเรานะครับก็สามารถปรับได้เลย
ก็คือสามารถเลือกได้เลยเอาง่ายๆ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ทีเนี้ย
น้องพอมดูด้านอย่างอื่นหน่อย เกียร์มีโหมดสปอร์ตโหมดธรรมดานะครับสามารถปรับได้
ว้าวก็ไว้แบบ ในพวกใน ลูกค้าที่แบบอยากสปอร์ตหน่อยอยากขับแบบใช้รอบเครื่องสูงๆหน่อยสามารถกดเล่นได้ใช่ไหมพี่แอปตรงนี้
ถูกต้องครับใช่ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอมสังเกตเห็นเลยก็คือเบาะของเราเป็นเบาะหนังถูกไหมคะรุ่นคอมฟอร์ตเป็นเบาะหนังเลย
ใช่ตัวนี้ ใช่เบาะหนังเลยก็คือให้ความหรูหราเลยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ว้าว
แล้วก็ ทุกรุ่นของ Mazda มีตัวนี้เลยที่เก็บแว่นใช่มีทุกรุ่นเลย
ที่เก็บแว่น
อันนี้ใส่ใจเลยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ตัวท็อปคืออะไร
ค่ะ หลังคาสลูปเลย
นี่ครับผมก็คือสามารถเปิดได้แบบไฟฟ้าเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น Comfort นะครับ ก็คือให้อารมณ์มีสลูปอยู่แล้ว สามารถอากาศเปิดถ่ายเทได้ข้อดีของเขาอ่ะก็ มีสามารถระบายอากาศได้เวลาเราจอดรถในที่ร้อนนะครับเราก็สามารถยกมันจะสามารถยกได้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ
อืม
กลางคืนเย็นๆก็ขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับรับลมเย็นๆนะครับผม
รับลมได้เลยใช่ไหมพี่ ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรนะครับ
ได้ได้
เดี๋ยวให้น้องพอมลองเข้าไปดูด้านหลังกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ เมื่อกี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของ CX3 เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้น้องพอมก็ลองนั่งในฝั่งคนขับ ผมนั่งในฝั่งคนนั่งเรียบร้อยก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปเลย
ได้
โอเค น้องพอมลองเข้าไปเลยครับ ลองเปิดประตู ประตูมีน้ำหนักเป็นยังไงบ้างน้องพอม เปิดแล้ว
หนูเบาอะค่ะพี่มันไม่ต้องออกแรงอะค่ะแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเขาเปิดได้กว้าง
ไม่ต้องออกแรงมากเนาะ ใช่เปิดได้กว้างเลย
กว่ารถปกติ
ใช่ ถูกต้องครับ
เวลาขึ้นลงมันก็แบบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าได้เลย
น้องพอมลองนั่งเข้าไปดู น้องพอมนี่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ตัวน้อยนิดนึงนะครับ นั่งแล้วก็ดูหลวมๆ
<laughs>
เดี๋ยวผมเป็นผู้ชายลองจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ สูงประมาณ 173 ถึง 175 เนี่ย นั่ง headroom แบบเหลือประมาณ1กำปั้นเนาะ legroom ก็ไปได้ นี่ปอกเราด้านหน้าก็ปรับแบบปรับจริงนะครับ
ค่ะ
ตรงด้านตรง
ตรงกลาง
มีเรามีที่ตรงกลางมีที่วางพนักแขนให้ด้วยนะครับ
พนักพิงแขนให้ด้วย
ใช่ก็คือตอนนี้มันเอาออกไม่ได้เพราะว่ารถมันใหม่เราก็ไม่อยากแกะให้ลูกค้านะครับ ก็อยากจะรีวิวคร่าวๆให้ดู
ต้องให้คุณลูกค้าเอามาแกะเอง
ถูกต้องครับให้ลูกค้าแกะเองเนาะแล้วก็ภายในด้านข้างก็เป็นหนังกลับนุ่มไม่เป็น
ค่ะ นุ่มค่ะ
พลาสติกขึ้นรูปเนาะ
ใช
สามารถแบบว่าเวลาเราวางแขนตรงเนี้ยมันนุ่มมากนะครับ
่ ใช่ค่ะแล้วมันแบบ มันดีไซน์ออกมามันทำให้ดูแบบดั้งเดิมด้วยเนาะพี่แอฟเนาะ
ใช่ครับ
ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่พอมสังเกตเห็นเลยนะคะก็คือว่าคนที่นั่งด้านหลังอะ
ครับ
เบาะด้านหน้าเขาอะค่ะไม่ได้บดบังวิสัยทัศน์ในการมองเลย
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในนวัตกรรมของ Mazda ที่เขาเรียก
ค่ะ
SKYACTIV Vehicle Architecture ก็คือการนั่งในรูปแบบของ
ว้าว
ลูกค้าครับเขาจะดีไซน์ให้เรานั่งนะครับ แล้วก็คือ ป้องกันกระดูกเชิงกรานปวดหรืออักเสบอะไรพวกนี้ด้วยก็คือเหมือนการเดินของมนุษย์
อืม
เวลานั่งแล้วคือเขาจะทำให้กระดูกเชิงกรานของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่เมื่อยนะครับแล้วก็นั่งแล้วเนี่ยตัวด้านหน้าของเบาะที่รองคอด้านหน้าเนี่ยครับไม่บังบดบังทัศนวิสัยเกิดให้เราไม่ให้ป้องกันไม่ให้เราเวียนหัวด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่อันนี้คือ
เขาก็คือใส่ใจในของอันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับของ Mazda ก็คือเขาจะดูแลใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดด้านหลังดูกันว่ามีอะไรนะครับน้องพร้อมลงไปด้านหลังเลย
ใช่ค่ะ ก็ในด้านหลังนะคะก็มันจะมีระบบ iActive Sense ค่ะพี่แอฟอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากตัวด้านข้างเมื่อกี้ทีเนี้ย
เมื่อกี้มี ABSM ไปแล้วก็คือ
ใช่
Blind Spot ด้านข้างนะครับตอนนี้ก็เป็นระบบ RTCA
RCTA เนาะ
ใช่ก็คือเป็นระบบแจ้งเตือนเวลาเราถอยหลังนะครับก็คือเขาจะแจ้งเตือนตรงกระจกข้างด้วยพร้อมกับระบบ ABSM นะครับก็คือเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้านหลังเนี่ย4จุดนะครับถอยหลังก็คือ
ค่ะ
ยิ่งเขาใกล้วัตถุที่เมื่อไหร่ก็มันก็จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด
เหมือนตัวอย่างแบบนี้ไหมพี่แอฟเวลาเราจอดรถเข้าในห้างค่ะเวลาเราเข้าซองด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราถอยหลังออกถ้ามีรถสวนทางมากระทันหันเนี้ยค่ะ
มากขึ้น ครับ ด้านข้างใช่ครับ
ด้านข้างเขาจะแจ้งเตือนเลยว่ามีรถ
ใช่ครับสัญญา
ผ่านมาในมุมอับ
ณตรงนี้เขาก็จะส่งมาเขาจะจับ
ระยะ
วัตถุนะครับระยะนะครับแล้วก็ตัว
ใช่ทำ
ฝากระโปรงหลังของเราก็จะเปิดได้แบบเบามากเบามากเนี่ยน้องพอมลองจับได้
อืมไม่ต้องยกเลยเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่ครับ
เราหนอลองอะนะ
ขอลองดูลองได้เลย ใช่เป็นไง
เฮ้ยเบาจริงไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลย
ใช่เพราะรถเขาเป็นรถที่ขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่เหมือนพวกเจ้า CX-30 อย่างนั้นน่ะตรงนั้นเขามีเบาะไฟเขามีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับ
แล้วก็ ในส่วนท้ายนี่คือมันกว้างมากเลยนะคะพี่แอฟ
นี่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 กลางคืนเปิดได้
ว้า
มีถาดท้ายตัวนี้นะครับ ที่จะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่ด้านนี้เลยนะครับผม
ใช่ ถาดท้ายเป็นของแท้นะคะพร้อมแถมให้ของแท้มาสด้าทั้งหมดเลยในส่วนของของแถม
ใช่ ใช่แล้วก็ ตัวนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ CX3 ยังมียางอะไหล่นะครับ
มียางอะไหล่ด้วย
ปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นชุดซ่อมยางด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสบายใจได้เลยเวลาเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องล้อยางนะครับ เราก็มียางฉุกเฉินให้นะครับ ไว้เปลี่ยนเลยนะครับผม แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยในเวลามืดๆเราสามารถเปิดได้ ครับอันนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆของ
ค่ะ
รุ่น Mazda CX-3 Comfort นะครับลูกค้าดูแค่นี้จริงๆแล้วข้อมูลมันยังไม่เยอะมากพอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอยากให้มาหาเราที่ศูนย์
มาสด้า
โชว์รูมดีกันดีกว่านะครับที่
ใช่
Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์
มาสด้าพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ
เซลแอปเซลพอมแล้วก็ทีมงานเซลล์ Mazda ของเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ก็สนใจรถนะครับ ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0813727087 หรือ Line แอดที่เบอร์เดียวกันได้นี้นะครับ แล้วก็ของน้องพอมนะครับ
ของพอมนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 092 ค่ะ 792 4961 ค่ะพร้อมบริการแล้วก็รอรับสายคุณลูกค้าอยู่เลยใครสนใจโปรดีโปรเด็ดค่ะต้องพอมมี่จัดให้
ครับ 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 แล้วก็ www.mazda พระนคร ขายรถยนต์โทษทีนะครับ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ อย่าลืมด้วยเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Sale App นะครับ ช่อง APP SKYACTIV แล้วก็น้องพอม
พอมี่ค่ะงั้นเราขอลากันตรงนี้เนาะพี่แอมเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ